วันนี้ที่ศูนย์อำนวยการป้องกันหมอกควันบริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลเขาพระ นายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกสั่งการให้นายกองโทอิสราสุขแจ่มใสนายอำเภอเมืองนครนายกและนายพงศวัสดิ์ธีรวัฒนกุลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาพระเป็นผู้ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดำเนินงานดับไฟป่าที่กำลังลุกลามจากพื้นที่เขาแหลมและกำลังลุกลามไปยังเขาตะแบกซึ่งในวันนี้เฮลิคอปเตอร์แบบ เค เอ สามสิบสอง และเฮลิคอปเตอร์แบบ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด ได้เข้าปฏิบัติการลงพื้นที่เพื่อดับไฟป่าที่เขาแหลมซึ่งขณะนี้กำลังลุกลามไปยังเขาตะแบกโดยเฮลิคอปเตอร์ทั้งสองลำบินไปตักน้ำที่อ่างเก็บน้ำห้วยปรือเพื่อนำไปดับไฟป่าที่กำลังลุกลาม พร้อมจัดแบ่งกำลังพลเจ้าหน้าที่ป่าไม้และเจ้าหน้าที่ควบคุมไฟป่าเดินเท้าขึ้นเขาแหลมและเขาตะแบกในการปฏิบัติการภารกิจดับไฟป่าให้สำเร็จอย่างเร่งด่วนแล้ว สมบัติเนินใหม่รัชนนท์เนินใหม่รายงาน ชาวบ้านและคอหวยทั้งในและนอกพื้นที่พากันนำดอกไม้ธูปเทียนประทัดดอกกุหลาบแดงพวงมาลัยแดงและน้ำแดงเข้าเซ่นไหว้ขอโชคลาภกับท้าวเวสสุวรรณที่วัดเจียงทองบ้านศาลาตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาโดยบรรยากาศก่อนวันหวยออกสุดคึกคักหลังจากที่ชาวบ้านได้มาขอโชคลาภและถูกหวยไปหลายงวดทำให้งวดที่จะถึงนี้ต่างมาพากันขอโชคลาภด้วยการจุดธูปเสี่ยงทายรวมถึงการจุดประทัดหลายหมื่นนัดและรอลุ้นเลขหางประทัดและธูปโดยเห็นเลขสองตัวคือหนึ่งเจ็ดและเลขสามตัว สี่แปดสี่ เก้าห้าห้า ศูนย์ห้าห้า ดังใจหมายเพื่อที่จะนำไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่หนึ่งเมษายนนี้ สำหรับองค์ท้าวเวสสุวรรณเนื้อทองเหลืองตั้งอยู่บริเวณด้านซ้ายหน้าวิหารวัดเจียงทองมีความสูงหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรมีรูปร่างคล้ายกับท้าวเวสสุวรรณทั่วไปแต่ที่แปลกเนื่องจากบนเศียรจะมีองค์พระพุทธรูปและจะมีเขี้ยวสองชั้นซึ่งทางเจ้าอาวาสได้นำมาประดิษฐานข้างวิหารหลังจากนั้นก็มีชาวบ้านมาขอโชคลาภและต่างก็ไม่ผิดหวังจึงนิยมมากราบไหว้ขอโชคลาภมาโดยตลอด ปณวิทย์อยู่ดีรายงาน ยูทูบเบอร์และศิลปินนักร้องนำพรพัชราวัยหกสิบปีเป็นเจ้าของเพลงออนไลน์ฝากรักสาวกาฬสินธุ์อ้อนผู้บ่าวและม่ายมาสิบห้าปีออกเอกสารเดินทางเข้าแจ้งความสภ.นาคูและสภ.เมืองกาฬสินธุ์หลังจากถูกแอบอ้างชื่อเปิดบัญชีรับเงินทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงโดยยืนยันว่าจะเอาผิดพรบคอมพิวเตอร์ โดยนางภัทรพรได้หอบเอกสารเข้าขอคำปรึกษาคดีความกับพันตำรวจเอกชัยพรพงศักดิ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ก่อนจะเดินทางเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองกาฬสินธุ์เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายกับบุคคลที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่นำชื่อของตนไปแอบอ้างเปิดบัญชีรับเงิน นางภัทรพรกล่าวว่าตนได้รับความเสียหายในชื่อเสียงเนื่องจากถูกบุคคลที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนำชื่อไปแอบอ้างเปิดบัญชีธนาคารแห่งหนึ่งในนามของบัญชีกลุ่มซึ่งปรากฏว่ามีชื่อเจ้าของบัญชีร่วมกันหลายคนโดยทราบทาง เฟซบุ๊ก เมื่อวานนี้ทำให้ตนรู้สึกตกใจมากจึงเข้าไปดูและตรวจสอบก็เห็นทั้งโปรไฟล์รวมถึงข้อมูลส่วนตัวของตนแต่นี้ยืนยันว่าตนเองไม่มีส่วนรู้เห็นใดๆทั้งสิ้นกับการกระทำดังกล่าวเชื่อว่าเป็นฝีมือของพวกมิจฉาชีพที่แอบอ้างเอาชื่อของตนไปเปิดบัญชีเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่างซึ่งอาจจะเป็นการเรียกรับเงินหรือในรูปแบบการขอรับบริจาคก็อาจเป็นไปได้ ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน นายสำรวยเกตกุลผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในการประชุมชี้แจงกกตประจำเขตเลือกตั้งและผอ.กกต.ประจำเขตเลือกตั้งโดยมีว่าที่ร้อยตรีตติยาวัฒน์สุวรรณศรีผอ.กกต.จังหวัดศรีสะเกษให้การต้อนรับและชี้แจงรายละเอียด โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมรับฟังการชี้แจงเป็นกกต.ประจำเขตเลือกตั้งจากเก้าเขตเลือกตั้งเขตละสามคนรวมยี่สิบเจ็ดคนผอ.กกต.ผอ.เขตเลือกตั้งจำนวนเก้าคนเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบด้านการเงินเขตละสองคนรวมถึงคณะวิทยากรและผู้ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งสิ้นหกสิบสี่คน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าตามที่ได้มีพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้มีการเลือกตั้งสสเป็นการเลือกตั้งทั่วไปและสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศวันรับสมัครการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด เมษายนนี้และมีกำหนดวันเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม และทางคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีคำสั่งแต่งตั้งกกต.ประจำเขตเลือกตั้งและผอ.กกต.ประจำเขตเลือกตั้งกกต.จังหวัดศรีสะเกษจึงได้จัดประชุมชี้แจงแนวทางปฏิบัติเพื่อให้การเลือกตั้งสสเป็นการเลือกตั้งทั่วไปนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามระเบียบข้อกฎหมายและมีความบริสุทธิ์ยุติธรรม บุญทันทุศรีวัน ปฐมพงษ์ทุศรีวัน รายงาน ที่ลานเทสโก้โลตัสรังสิต ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย นางสาวแพทองธารชินวัตร หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ อดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทย พร้อมกรรมการบริหารพรรค ร่วมกันเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสปทุมธานีทั้งเจ็ดเขต ประกอบไปด้วยเขตหนึ่ง นายสุรพงษ์อึ้งอัมพรวิไล เขตสอง นายสุภชัยนพขำ เขตสาม นายยุทธศักดิ์ชูประเสริฐ เขตสี่ นายสุทินนพขำ เขตห้า นายชัยยันผลสุวรรณ เขตหก นายมนัสนันท์หนีนวรัตน์ และเขตเจ็ด นายยงยุทธมั่นบุปผาชาติ โดยมีสมาชิกคนเสื้อแดงทั้งเจ็ดเขต เดินทางมาให้กำลังใจ พร้อมฟังคำปราศัยกันอย่างล้นหลาม โดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้ขึ้นเวทีกล่าวว่า แปด ปีที่ผ่านมาพี่น้องชาวปทุมธานีได้ทนทุกข์กับการบริหารประเทศที่จมกับกองหนี้ที่เกิดมาจากสามปอ เพราะฉะนั้นเรื่องแรกต้องช่วยกันเอาสามปอออกไป โดยวันลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมนี้ เพียงแต่เข้าคูหากาบัตรเลือกตั้งสองใบเลือกพรรคเพื่อไทยเท่านั้น ในปทุมธานีมีทั้งหมดเจ็ดเขต เพื่อเป็นการสร้างแลนด์สไลด์ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี สนชัยคล้ายแก้ว รายงาน